อุ๊ยตกใจหมดเลย สวัสดีครับที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับช่างหนึ่งมีภารกิจจะเดินทางไปที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปสถานีรถไฟนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศที่ริมเขื่อนริมแม่น้ำตาปีมาฝากตรงที่สะพานนฤทธิ์ถนนคนเดินครับนิดหน่อยเนาะกำลังจะเดินทางไปเดินทางจากในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีไปอำเภอพุนพินประมาณสิบสี่กิโลเนาะก็ไปส่งลูกบ่าวกับบางกอกครับก็ไปทำภารกิจของลูกบ่าวให้เสร็จเรียบร้อยก็คือทำเรื่องจบปีการศึกษานั่นเองนะครับเรียนจบแล้วจบมหาลัยแล้วเย้พ่อดีใจที่สุดเลยอ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ เดินทางไป ก็ประมาณสิบสี่กิโลก็เดินทางก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะยี่สิบนาทีไหมไม่ถึง ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวรถติดหน่อยๆเออมาถึงแล้วสถานีรถไฟอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ไง original มากๆเดี๋ยวนี้เอ่ออะไรนะเหรออืม รถไฟอ่ะคือมันเดินทางตรงเวลาขึ้นกว่าเก่าเยอะนะซึ่งผมคิดว่านะเป็นอย่างนั้นนะ รู้สึกว่ามันมันดีนะแล้วลูกชายก็ชอบ อืมรถไฟเพราะว่าเขาเป็นคนตัวค่อนข้างสูงมากๆเกือบร้อยแปดสิบนะเขาก็เลยชอบนั่งรถไฟและอีกอย่างมันอยู่ใกล้ๆกับหอพักเขาเนาะแล้วก็มีสัมภาระเยอะด้วยมีรถไฟมาหนึ่งขบวนก่อนอันนี้ยังไม่ใช่ขบวนนี้นะแค่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ อันนี้รู้สึกว่า จะไปกรุงเทพเหมือนกันแต่ว่ามาจากสถานีอะไรแล้วอ่ะ อืมของลูกชายอีกขบวนหนึ่งเป็นตู้นอนอะตู้นอนแอร์ของลูกชาย อืม อย่างดังเลย ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ต้องการจะลงสถานีพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี กรุณาเก็บเอ่ออะไรนะสัมภาระผู้อื่นลงมาด้วยฮ่าๆๆคำนี้ยังใช้ได้ อ๋อมาจากกันตังแล้วก็ไปเอ่อสถานี
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านพิจารณาที่นั่งภายในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะดีเสียช้าไปยังสถานีสุราษฎร์ธานีเวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีค่ะ
พิวัตร กรุงเทพ ปัญญาพิวัตรไหมเออจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะที่กรุงเทพอะ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกลับตั๋วรถเที่ยวนี้
เออ โอ้ตัวนี้ตู้ตู้ใหม่มากเลยตู้ข้างหลังเนี่ย เออ อาของลูกชายเข้ามาแล้วแหละ ยัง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 เอออีกขบวนอีกขบวนอันนี้รอให้ขบวนนี้ออกไปก่อน อืม นะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ พอลูกมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับบับไปอีกแล้วใจหาย อืม
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ตอนที่เข้าปีหนึ่งนะตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับลูกเขียด
โดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
พอเรียนจบเท่านั้นแหละ ลูกเขียดหายไปไหนไม่รู้
ความปลอดภัยโปรดอย่าทิ้ง
อันนี้ลูกอะไรไม่รู้ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยลูกบ่าว
หรือเด็กของเยาวชนออกไปออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตราย
<chuckles> แซวแซวแซว สมบูรณ์ดี บ๊ายบายเดี๋ยวรออีกขบวนหนึ่ง อื ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ตกใจตกใจ
โอ้ยตกใจหมดเลย
ครับครับ โอ้โหหัวจักรใหม่อ่ะสวยมากๆเลยครับ
หัวจักรใหม่
เครื่องจักรใหม่ด้วยจะมีมันผสมผสานนะ อ่าอันนี้ตู้นอนของชายจะเป็นตู้ที่
ประกาศชั้นหนึ่ง
อืมเรามี
หก
กอดกันนิดนึงลากันหน่อยนึง
สถานีสถานี
ลูกมีเอ่อ ครับได้งานได้การทำดีๆนะลูกนะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ
ขอความกรุณาเคารพรถตู้สิ่งของและสัมภาระของท่าน
คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการลูกได้งานดีๆเงินดีๆ
ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
นะ
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งรายการเป็นตัวค่ะ
ดูก่อนตู้นี้ขึ้นขึ้นขึ้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันใกล้กว่า
ขอผู้โดยสารที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โอ้โห
ขอทุกท่านที่
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
สถานีนั่งภายในขบวน ร
เออ โอเคเลย นี่ตู้ตู้ก็สร้างใหม่เนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมใจหายเหมือนกันเนาะ ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตนะทั้งการงานการเงินความรักครอบครัวให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดีลูกเอ้ยลูกเบาเอ้ย เจริญเจริญลูกเอ้ย สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี เดินทางปลอดภัยกันนะครับทุกคนมีโชคอยู่เบื้องหน้าที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สถานีรถไฟอำเภอพุนพิน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับบ๊ายบาย